โอ้ยโยก็กลับมาพบกับเจ้าจาเรียจังกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่นเกมอะไรนั้นมาดูกันเลย เล่นเกมช่วยชีวิตคุณแกะ นี่ มีหมาป่า แล้วก็มีแกะ3ตัว เล่นยังไงนั้นไปดูกันเลย ติ๊กตอกติ๊กตอกบอกเวลาเธอเมื่อไรจะโหลดเสร็จเมื่อไรจะโหลดเสร็จเร็วเร็วหน่อยนะเธอ มาแล้วโหลดเสร็จแล้วหน้าจอดำเลยอะมาแล้ว ฟิช ฟุชชี่ฟิชชี่ อุ้ยกลัวหน้าจอแท็บเล็ตตกจังแป๊บจับก่อน หรือไม่ต้องจับ มันแล้ว แกะ เพลเลยหลังจากตอนนั้นที่เราเล่นไปหน่อยนึงนะคะ <laughs> เริ่มด่านหนึ่งใหม่เนาะดีไหมดีไหม เราอยู่ถึงด่านอะไรอะเอ้ย อะไรเนี่ย ช่างมันเล่นไปเหอะ เฮ้ยด่านนี้มันยากมากคนเราจะเล่นได้แป๊บนึงเริ่มใหม่เดี๋ยวแกะกินเอ้ยเดี๋ยว มันกินกลับเป็นเมนูดีกว่าเล่นใหม่เลย เฮ้ยยูไม่ต้องทำก็ได้นะ The Bridge Blah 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 โอเคฉันอ่านเก่งไหมถ้าเก่งก็ปรบมือให้ด้วยนะคะ นี่อ่านเหรอเนี่ย โบราณสุดๆเลยอะเกมโบราณเหรอเนี่ย เจ้าข้าจะช่วยเจ้าเองทุกคนประท้วงกันลุยเลยข้าจะช่วยพวกเจ้าเอง ทันใดนั้นกลุ่มแกะก็ได้พาเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินก็ตกระเบิดปุ้มแล้วแกะบางตัวก็อาจไม่รอดชีวิตมาแล้วเธอก็ได้ตกลงมาข้างล่างบนกล่องที่สูงที่สุด เธอจงช่วยแกะเอาไว้ และอย่าลืมล่ะว่าอย่าให้หมาป่ามันกินแกะของเรา อย่า โอเคชนะแล้ว <laughs> ข้าขอบคุณเจ้ามากๆเลยนี่คือรางวัลของเจ้านะ3เหรียญดาว ฮูเร่3วินาทีชนะเน็กเลย ทุทุทุย่อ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 โอเค ดีมากจ้ะ แล้วแกะเขาจะกลายมาเป็นแกะพุ่ม นี่คือรางวัลของเจ้า1ดาวจ้ะเอ้ย1เหรียญจ้ะ เออทำไมเธอเป็นคนขี้งกอย่างเงี้ย อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะยังไม่ตายหรอกเริ่มใหม่เห็นไหมไม่ตาย <laughs> ฉันเก่งมาก อย่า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 ไม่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 ยังไม่ตาย อย่า อย่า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  ดีมากจ้ะ ฮุเร่ นี่คือรางวัลของเจ้า1 เหรียญ ใจร้ายที่สุดเลยว้าด่านนี้ยากอะเนี่ยแต่ทำไมเราได้ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอก ชื่อไม่มีอะไรหรอก ชื่อฮุจะฮุจะเย่3 ดาวเป็นไงเก่งปะล่ะ นี่คือรางวัลของเจ้า3 เหรียญดาว ฮุเล่ เออดีใจเนาะดีใจ <coughs> เนี่ยเหล็กยิงไม่ได้ <laughs> ฮุจะฮุจะฮุจะอย่าตายนะอย่าตายนะไม่เอาหรอก ข้าจะไม่ให้เจ้าตาย เย้ ทำไมแกไม่คืนสภาพอ่ะ ต้องยิงไปเรื่อยใช่ไหมไม่ได้หรอกยิงไม่ได้ยิงไม่ทะลุ7 โมงเช้า8 โมงเช้าเล่นเกมกันดีกว่าเย้3 ดาว3 ดาวเก่งไหม7 วินาทีด้วยฮู้เด้ นี่คือรางวัลของเจ้า3 เหรียญดาว ขี้งก ฮะพูดเลย ไม่ได้พูด ฟังผิดเปล่า ไม่ได้พูดสักคำเลยนะ แกะชนะ เดี๋ยวเนี่ยถ้าจะเป็น นี่ก็เป็นแกะอยู่แต่มีด่านหนึ่งที่หมาป่าปลอมตัวเป็นแกะนะคะ แล้วเราก็ต้องทำให้หมาป่ามันตกไป หมาป่าตกลงไปแล้วมันก็จะ มันจะกินพวกของตัวเอง เฮ้ยนี่ก็5 นาทีแล้วสินะ เฮ้ยให้ยูไม่เอาไม่เอาเริ่มใหม่จ้ะฮึจ้ะฮึจ้ะ ฮึจ้ะย่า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  ดีมาก เด็กดีนี่คือเด็กดี3 ดาวเลยเย้ next อันนี้เป็นแกะไม่เป็นไร เอา เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ จื้อยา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 อุ้ยเลอเอื้อขอโทษนะคะ ไม่ได้เลอหรอกค่ะ คนแถวนี้เขาเลอค่ะ เฮ้ยอย่าดิ นี่อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ นี่หมาป่า เดี๋ยวให้หมาป่าไม่เริ่มใหม่ต้องให้หมาป่ามันตกมันตายค่ะ ห้ามให้คนเลวอยู่ในสังคมนี้นะคะ เฮ้ย ไม่ตายอ่ะ ยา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  ทำไมไม่ตายทำไมไม่ตายทำไมไม่ตาย ดีมากจ้ะหมาป่าไม่ตายสักเถอะนะจ๊ะ เนี่ยมันกินพวกตัวเองนะคะหมาป่ามันเจ็บใจ เย้ เดี๋ยวเขาถ่ายคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวไปเล่นด้วย เพื่อนค่ะเพื่อน มาแล้วหมาแก่เราไม่ใช่หมาไม่ใช่หมา น้ำฝนไปรอข้างนอกเลย ไปรอเลย เนี่ย น้ำฝนชวนเล่นอีกแล้ว <laughs> น้ำฝนตุ๊กตาค่ะตุ๊กตาตุ๊กตาหมา <laughs> เล่นเล่น เน็กเลยเน็กเลยย่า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 ไปตายเถอะ ย่า อย่าตายนะ เฮ้ยยิงได้ไหม ไม่ได้เหรอ ฮึจะฮึจะฮึจ้า ไม่เอา เราจะทองให้หมาป่ามันกินแกะดูนะคะ ฮึจะนี่ไงนี่ไง ไม่ต้องเดี๋ยวพัดหน้าแล้วนะ แกะมันขอบคุณเราใหญ่เลย นี่คือโลกันของเจ้าหนึ่งเหรียญดาวว้าว ขี้งกฮะอะไรนะ เปล่าค่ะหนูบอกว่าใจดีมากเลยค่ะ อ๋อแล้วไป อะไรมันทำให้เรามันให้เราทำอะไร อ๋อหยอหยอหยอแบบนี้นี่เองเหรอ อ๋อแบบนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่แพ้แล้วใหม่แล้วใหม่ ย่าย่า นี่ เป็น ไม่ใช่ผิดผิดค่ะผิดค่ะ เข้าใจคำว่าผิดไหมคะ เฮ้ยจะเฮ้ยจะไม่ใช่ไม่ใช่ต้องให้ช้ากว่านี้ใช่ไหม โอเคเริ่มเลยเริ่มเลย ไม่เกินไป ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 7นี่เก่งมาก น้ำสดเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยนะคะ บัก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 ได้ครับพี่จ๋า เออเออจะเอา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 จะตายซะเถอะนี่มาปากินแกะ มุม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  ข้าเสียใจทำไมเจ้าเป็นคนเช่นนี้8 นาทีลาก่อนเอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า เย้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 ตายซะเถอะ ไม่ได้ไม่ได้เริ่มใหม่ เฮ้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็จบคลิปตอนที่เก็บฮะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และแบ่งปันให้คนทั่วโลกได้ชม ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกเขาบอกให้เริ่มใหม่เราเล่นก่อนแป๊บ บ๊ายบายปิดท้ายโดยการที่แกะตายดีไหม จะมาปิดท้ายด้วยแกะหนึ่งตัวตายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ